สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> แวบแวบมา แวบมาหิวข้าว แวบมาจากพี่พร พี่ฝน แล้วก็น้องเปิ้ลนะคะ แวบมาไลฟ์สด เมื่อกี้เข้าไปดูเขามา สนุกดีนะคะ อยากคุยต่อ อยากอยากอยู่ต่อ เออ แต่ว่าหิวข้าวยังไม่ตื่นมา ก็แบบว่าคือวันนี้ตื่นสายนะคะ เมื่อคืนไปออกกำลังกายหน้า หน้าเวทีมหาไทยมานะคะ ตื่นสายแล้วก็ไปส่งลูกไปเรียนที่เสร็จสาย แล้วก็หิวข้าว ก็เลยขอตัวมากินคอลลาเจนเอนไซม์ก่อน เมื่อกี้พี่พรพูดเรื่อง การฉีดโบท็อกซ์การฉีดผิวนะคะ แล้วก็จะมีน้องมุกมา confirm ว่าเขาเคยฉีดโบท็อกซ์นะคะ แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานต้องคอยเติมตลอด นะคะ ทีนี้มันจะมีผลต่อร่างกายเราในอนาคตไหม ในระยะยาว คงมีเนอะเพราะมันเป็นสารอะไรชนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่า คอลลาเจนโบต้าพีของเราอ่ะ มันไม่มีสารนะคะ กินได้ตลอดเวลาเลย กินได้ยันแบบ ลูกโตลูกบวชลูกมีลูกมีหลานหลานบวชอะไรอย่างเงี้ย คือกินได้ตลอดนะคะ แล้วก็ มีนะคะลูกค้าถามว่า มีลูกค้าถามว่า เป็นโรคพุ่มพวง เป็นโรคพุ่มพวงทาน โบต้าพีได้ไหม ทานได้ค่ะ นะคะ แล้วก็มีคนถามเออหลายเคสมากเลยเนาะ หลายเคสมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำหน้าอกเสริมจมูก มีเคสหนึ่งถามบอสปุ๋ยว่าไปทำหน้าอกมาทานโปรตีนโบต้าพีได้ตอนไหน คือเราฟื้น คือเราลืมตาตอนไหน คือเราไปผ่าตัดใช่ไหม เราทำหน้าอก คือเราลืมตาตอนไหนเราทานได้เลยนะคะ แล้วก็มีเคสลูกค้าที่ว่าไปทำจมูกมา มีเคสลูกค้าของพี่พรนะคะ ไปทำจมูกมานะคะ เขาก็กินโปรตีนโบต้าพีได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำด้วยนะ เออ ไม่ช้ำด้วยนะคะทุกคน ใครที่ที่แบบว่า อยากไปทำหน้าอก อยากไปทำอยากไปศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทานโบต้าพีได้เลยนะคะ ไม่ต้องมารอว่าให้นู่นหายนี่หายไม่ต้องนะคะ ทานทานโปรตีนโบต้าพีของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไปช่วยรักษาแผลข้างในด้วยนะคะ ไปบำรุงด้วยเพราะเป็นโปรตีนเนาะ อย่างบางคนอ่ะผ่าตัด หมอไปผ่าตัดมานะ บางคนหมอก็จะแบบว่าทานไข่เยอะๆนะ ทานไข่ต้มวันละหนึ่งฟองสองฟองเพื่อที่เขาจะไปช่วยสมานแผลข้างในนะคะ อันนี้ไม่ต้องเลย อันนี้ทานโปรตีนโบต้าพีได้เลยนะคะ ดีมากๆ หาก่อนอยู่ไหนก็ไม่อยู่ในถุง ดีมากๆนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องอ่า เรื่องโกซี เรื่อง ผิวนะคะ มีแต่คนทักว่าผิวใสหน้าใสนะคะ เพราะอะไร เพราะโกซีเลย เพราะโกซี สุดๆ แล้วก็คอลลาเจนสุดๆนะคะ ใครอยากหน้าใสไวอัดเลยสองแคปนะคะ แต่ปุ้ยกินแค่ครึ่งแคปกลัวเปลือง <laughs> กลัวเปลือง เออ แล้วก็จะมีคนทักว่าผิวใสจริงๆ ผิวใสนะคะ ใครที่อยากผิวใสผิวลีนผิวลื่น จัดเลย อย่าไปฉีด อย่าไปฉีดอะไรนะ ฉีดอะไรอะเข้าเลือดอะ ปุ้ยปุ้ยไปดูในแอป TikTok มาว่าเขาจะไปฉีด เขาเรียกอะไรฉีดอะไรที่เข้าเส้นเลือดที่ว่ามันมันเป็นถุงเหมือนน้ำเกลือแล้วเราก็ไปนั่งฉีด ให้มันขาวเข้าเส้นเลือดเราอะให้มันขาวๆใสๆอะ ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันมีผลข้างเคียงกับเราไหมอะถ้าใครถ้าใครหาเรื่องอาหารผิวอยู่นะคะ อาหารอาหารหุ่นอาหารผิวใครหาอยู่นะทักมาได้นะคะทุกคนเออ จะมีเรื่องแบบว่า เรื่องโรคพุ่มพวงนะคะเรื่อง อะไรนะทาลัสซีเมียเรื่องไทรอยด์อะไรเงี้ยนะคะได้หมดเลยมีซึ่งมีลูกค้าที่ว่าเป็นโรคพุ่มพวงอ่ะเขาเข้ามาถามบอสบอสปุ๋ยกับนายแพทย์เปี่ยมโชคว่า ทานได้ไหมทานได้นะคะเพราะว่า โปรตีนโบต้าพีของเราอ่ะ เขาไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะเขาไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะเขาเป็นโปรตีนที่บำรุงร่างกายนะคะเป็นโปรตีนที่เรื่อง เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรเขาก็รักษาได้นะเป็นโปรตีนที่ช่วยเรื่องหุ่นอย่างดีเลยดีมากๆเลยนะคะส่วนเรื่องผิวเราก็มี เราก็จะถามคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าชอบชอบแบบไหนอ่าชอบแบบเรื่องผิวชอบเรื่องหุ่นนะคะ แวบแวบแวบมานิดนึงหิวข้าวนะอันนี้คือ กาแฟเอสพัทคอฟฟี่แก้วแรกของวันนี้นะคะ เมื่อคืนไม่ได้ออกกำลังกายที่บ้านไปออกกำลังกายที่หน้าเวทีนะคะมาไปเต้นมา <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองมัวแต่เต้นอยู่เมาน้ำเขียวงานงานนู้นเมาเป๊ปซี่เมื่อคืนเมาน้ำเขียว แล้วก็เต้นไม่ได้หยุดเลย วันนี้เลยตื่นสายเลยนะคะ เออเราก็มาทาน ทานอาหารผิวทานอาหารสุขภาพให้ทุกคนได้ดูนะคะ อุ้ยเคยเอวยี่สิบเจ็ดนะเดี๋ยวจะมาดูว่าตอนนี้เอวเท่าไหร่แล้วทั้งๆที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไม่ใช่ว่าไม่ออก ไม่ค่อยได้ออกไม่ค่อยมีเวลานะคะใครที่มีลูกเล็กจะรู้เลยว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายใครที่เป็นคุณแม่บ้านและมีลูกเล็กนะแล้วปุ้ยลูกสองคนนะคะ คุณจะรู้เลยว่าไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย โบดาพีหล่น <laughs> ขออนุญาตเก็บบโบดาพีแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วโบต้าพีหล่นไป <laughs> มันไม่เข้าปาก <laughs> ทุกคนคะเมื่อก่อนนะปุ้ยจะไม่กล้าใส่เสื้อแบบนี้เลยนะเพราะว่าปุ้ยจะไม่มีเอวแล้วก็ไม่มีแล้วก็จะมีพุง พุงยื่นๆแล้วก็ไม่มีเอวจะไม่กล้าใส่เสื้อแบบนี้เลยใส่ได้แต่ชุดแบบ ชุดที่มันหลวมๆอ่ะแล้วก็ไม่ใส่ชุดรัดรูปด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีเอวแล้วเราก็พุงป่องแล้วก็แขนใหญ่เนี่ย สมัยก่อนไม่กล้าใส่เลยตอนนี้นะคะหุ่นดีใส่อะไรก็ได้ใส่อะไรก็สวยใส่อะไรก็มั่นใจถ้าผู้หญิงหุ่นดียังไงก็มั่นใจจริงไหมผิวสวยเออปุ้ย ผิวผู้หญิงอะสำหรับปุ้ยนะสำหรับความคิดปุ้ยนะคะหุ่นดีผิวสวยไว้ก่อนอะไรมันก็ตามมาจริงๆ อ้ายชื่นใจหอมละมุนนะคะ ทานกาแฟเอสพัทคอฟฟี่ก่อนทานข้าวนะคะเขาจะไปช่วยลีนหุ่นนะคะเขาจะไปแบบว่าคือเขาไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะแต่ว่าเขาจะไปทำแบบว่าอ่า เรื่องไขมันนะคะไขมันที่เป็นส่วนเกินของร่างกายเราอะไขมันที่มันเป็นส่วนเกินของร่างกายเราอะเขาจะมาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานเป็นกล้ามเนื้อนะคะทุกคนซึ่งไม่ได้ออกกำลังกายนะคะใครไม่ไม่ได้ออกกำลังกายใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายควรมีตัวช่วยดีๆในการที่ทำให้เรามีหุ่นดีมากขึ้นนะคะเอ่อเมื่อก่อนเนี่ย ไม่เราปุ้ยอาจจะไม่กล้ากินอะไรนะกลัวอ้วน ไม่กล้ากินอะไรเลยกลัวอ้วน ขนมอะไรดังกินโดนัทไม่กล้ากินกลัวอ้วนนะคะวิปครีมแล้วปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินชาแดรี่ควีนที่เป็นชาเขียวหรือ อ่าสเวนเซ่นแล้วก็เพิ่มวิปครีมปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินวิปครีมมากๆนะคะแต่พอเรามีอายุมากขึ้นเรามีลูกแล้วระบบเผาผลาญของร่างกายเราอะมันจะทำงานช้าลงเราก็จะแบบเฮ้ยกลัวอ้วนแล้วเราเริ่มแล้วเราเริ่มกลัวอ้วนขึ้นแล้วเมื่อก่อนไม่กลัวอ้วนนะคะก่อนมีลูกไม่กลัวอ้วนเลย กินทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าใครมีระเบียบวินัยในการในการที่ออกกำลังกายอ่ะ จะเอวเล็กตามที่คุณตั้งใจไว้นะคะถ้าคุณมีวินัยในการออกกำลังกายมีวินัยในการ คุมอาหารคุมอาหารนะที่นี้คือไม่ทานของหวานจัดเลย รสจัดของหวานรสจัดไม่ทานนะคะไม่ทานของมันของทอดนะเออทุกคน ว้าวเอวเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ เอวยี่สิบสี่ เอวยี่สิบสี่ เมื่อก่อนเอวยี่สิบสองครั้งแรกที่เจอโบต้าพีเลย ครั้งแรกที่เจอโบต้าพีเอวยี่สิบสองคือปุ้ยยี่สิบเอวยี่สิบเจ็ดนะ ครั้งแรกก่อนปุ้ยกินโบต้าพีปุ้ยเอวยี่สิบเจ็ดแล้วปุ้ยก็กินกินแล้วปุ้ยก็ออกกำลังกายมากๆ บังคับตัวเองเลยว่าออกกำลังกายจนแบบว่า จนแบบแต่ว่าเราไม่ได้ละหน้าที่เรื่องของคุณแม่นะเราก็เตรียมข้าวให้ลูกกึ๊บเสร็จแล้วอ่ะแม่ไปออกกำลังกายนะอะไรเงี้ย ออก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 จนเอวยี่สิบสองเออบ้าออกกำลังกายมากจนเอวยี่สิบสอง แล้ว ลูกมาถามว่าแม่ทำไมแม่ไม่มีเวลาให้พี่กีตาร์เลยแม่แบบว่า เออออกกำลังกายคือคือเราก็อยู่บ้านเดียวกันแหละแต่ว่าเราไม่มีเวลาไปนั่งกับเขาไปคุยกับเขาไปกอดเขาเหมือนมาก่อนเรามาออกกำลังกายไงเราเอาเวลาที่ไปกอดเขาอะมาออกกำลังกายใช่ไหมแล้วก็เอวยี่สิบสองแล้วแบบเฮ้ยปลื้มอะเราเอวยี่สิบสองแล้วอะเราก็ เลยละเลยในการออกกำลังกายนะคะตอนนี้เอวเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบสี่ <laughs> แต่ว่า ยี่สิบสี่ถาวรเลยนะคะถ้าคุณไม่ออกกำลังกายก็ยี่สิบสี่คุณกินเยอะกินน้อยคุณก็ยี่สิบสี่ คุณก็ยังยี่สิบสี่อยู่นะคะมีคนมาเคาะประตู คิดดูเอว เอวหายไปยี่สิบเจ็ดหายไปสามนิ้วฟินเวอร์ทุกคน ผู้หญิงอะ ถ้าเอวเราลดเป็นนิ้วสองนิ้วเราก็ปลื้มแล้วเนาะนี่ ลดไปตั้งสามนิ้วอะเออลดไปสามนิ้วแต่ก็ยังคงทนอยู่ที่เอ้ยคงถาวรอยู่ที่ยี่สิบสี่นะคะเราจะเอายี่สิบสองให้ได้แต่ว่าด้วย ด้วยสรีระด้วยที่เราสูงร้อยเจ็ดสิบหนักห้าสิบสี่เราถ้าคุณคุณต้องดูสรีระของคุณด้วยว่าคุณควรหุ่นดีได้เท่าไหนนะคะระหว่างผอมกับหุ่นดีมันไม่เหมือนกันนะคะผอมก็คือคุณไม่มีน้ำไม่มีนวล
ลูกสาวเลือดกำเดาไหล
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแป๊บนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกสาวเลือดกำเดาไหลเพราะว่า มีร้อนจัดกับหนาวจัดนะคะ เดี๋ยว น่าน่าจะนอนน้อยแหละเพราะเมื่อคืนเขานอนดึกนะคะแล้วก็ตื่นเช้าเดี๋ยวปุ้ยไปดูลูกก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูลูกก่อนลูกเลือดกำเดาไหล